เมื่อยแห้งบ่
ธรรมดา
แต่ตัวเมื่อยแห้งๆกะคิด คิดเรื่องนึงไว้สิเศร้าเมื่อยทันทีเลย
คิดเรื่องหยัง
ตอนที่จกในติ๊บแล้วก็กินกับข้าวนะ เศร้าเมื่อยแล้วได้หันแซ่บแท้ จำนั่งก็แซ่บ แม่นบ่
แม่น
เมื่อยเด้มันเด้อคิดเห็นตอนจำแจวจำปลาเออเศร้าเมื่อย ไปแล้วครับไอมอนแบกไปก่อนละ อันนี้สิทอนเขาอีกว่าน้องบ่
อืม
มันหน่อยเกินบ่ อ้าวสิจับให้เงื่อนสิให้ยกเท่ให้เนาะ เมื่อสิยกเท่ให้ ให้ยกเท่เพิ่นก่อนทุกคนเลย ตั้งไว้นี่แหละ คือบ่ล่ะเฮ้ยคือบ่
อืม
มันต้องแนวใดล่ะ
นั่นแหละ
ลงอีกมันบ่ มันเฮียแล้วหูรูดไม่เมื่อยนะเอาอีกบ่
พอแล้ว
รูดไม่เมื่อยนะเฮ็ดเขากันเฮียกับปั่นดึกคุ้มตาได้เนาะ อันนี้เหลือเครื่องหนึงที่สะ
อีกท่อน
โอ้ท่อนท่อนก่อนคือว่าท่อนมัดท่อนแล้วก็เอาไปแต่มาท่อนใหม่บ่ ฮะ
เดี๋ยว
อันนี้ใด
ทอนมืดซะ
โอ้ท่อนเบิดจะเอาไปบาทเดียวเนาะ ร่ำรวยโชครวยบ่ ว้า ที่โชคดีเถอะว่ามันนี่
เป็นหยัง
ได้เอาใบกล้วยล้างขานี่เฮ้ย น้ำใบกล้วยได้นี่ให้น้ำปุ๋ยบ่เฮ้ย
น้ำพุยอยู่ไส
ฮะ
บ่แม่น
เดี๋ยวว่าน้ำปุ๋ยในงานเขาเฮาแล้ว
มันไม่ได้แบกเด้มันบด
ใส่เบิดเลยบ่
บดเลย
แม่นบ่มันได้ตี
ได้อยู่เด้อ
บอกบ่แม่นว่าเรื่องแบกได้ไหมที่ว่ามันสิบ่หล่นบ่
บ่ลง รุ่นเนาะ
ใส่ อืมหล่นได้เฮ้ย สิมัดบ่ได้ได้เฮ้ย หนึ่งสอบสองสอบ สามสอบสี่สอบห้าสอบหกสอบ บ่ฮอดซ้ำ
ฮุบมาฮุบมา
เพื่อสิได้กินเนาะโอ้ เพื่อสิได้กินได้อยาก ซ้ำกันละมั้ง เอาอีกที
มัดมัด มัดได้แล้ว เด็ด
ได้แล้ว
เอาอย่า
ตัวมัดโหลดเด้อเฮาบ่กล้ามัดให้เด้อ ถ้าเฮามัดให้อย่ามันเฮียจาก เขาเฮียแล้วเวรกรรมแล้ว ยุ่งหลายครับทุกคนยุ่งหลายหลาย
แม่น
ขนาดแบกยางไปนะมันยังกัดได้เนาะ
นั่นแหละ
เก่งคักยุ่ง สุดยอดครับไปแล้วสาวผู้ไทย สุดๆอะไร ไปแบบอินเดียเลยไปแบบอินเดียเลย
หาอยู่กัน ก่อน
โอ้ถอนสกันก่อนบ่
ก่อนไป
มันได้หน่อย
อือ
โอ้เลยบ่จักสอบนี่ เบิ่งมามาจู ไปที่ให้
พอ
ของแล้วเฮ้ย เริ่มของแล้ว บ่แม่นของแต่จกในติ๊บเด้อทุกคนเด้อ แบกสอบกับของอยู่น้อยหนึง แล้วสิว่าตัวจกในติ๊บตัวของแท้สิว่า <laughs> เอ้าพ่อแล้วบ่นี่นะ บ่อีกที
อย่างเนี่ยมันปะอยู่เปล่าเข้า
ฮะ
ใส่อย่าง
ป้าสินี่
ปะใส่นี่บ่ปะใส่กระสอบเท่าตัวเจ้าแบะนะ
ห่วย
จะเห็นเขาแปะอยู่ใส่
บ่เห็นเลยเด้ออีหลาเด้อ บ่แม่นเขาทมละติ บ่เห็นได้
เอาไปปะอยู่
บ่มีอีกวะ มีมัดเดียวนะ
เออ พอ
ของแล้วเฮ้ย เริ่มของแล้ว บ่แม่นของแต่จกในติ๊บเด้อทุกคนเด้อ แบกสอบกับของอยู่น้อยหนึง แล้วสิว่าตัวจกในติ๊บตัวของแท้สิว่า <laughs> เอาข้อเลยบ่นี่นะ บ่อีกที
อย่างเนี่ยมันปะอีปอเข้า
ฮะ
ใส่อย่าง
ป้าสินี่
ปะใส่นี่บ่ปะใส่กระสอบเท่าตัวเจ้าแบะนะ
ห่วย
จะเห็นเขาแปะอีใส่
บ่เห็นเลยเด้ออีหลาเด้อ บ่แม่นเขาทมละตี บ่เห็นได้
เอาไปปะอีก
บ่มีอีกบ่ มีมัดเดียวนะ
เออ
อีบ่อีหลาไว้อยู่บ่
อยู่ไว้อยู่
บ่ไว้ก็เอาสอบหน่อยดิเฮ้ยหมอนี่ ไว้อยู่ว่าสัตว์ไปแล้วคุณนะ ดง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 ไปแล้วคนเดียวคุณนะ ไปแล้ว ทุกคนเลยสาวผู้ไทยแบกเข่า เฮายางเบิ่งซื่อๆเด้อเฮา
เจ้าก็แบกกันแล้ว
เป็นกำลังใจให้ตัวกับพ่อน้องมอนเนาะ
บ่ได้
<laughs>
พักผ่อนก่อนมัน
ยังน้อเนาะอันนั้น
พักผ่อนก่อนรู้
แม่จะเอาใส่เหือแปะ
เชื่อเหอะแปะเข้าแหละ ใช่ที่จะมันเป๊ะ
โอ้ยันเขาเปียก
เออ อย่าลงใช่เหอะ
เหมือนขิงรุ่นๆลงกัน เอามือจะเกี่ยวนี่สองเกี่ยว เกี่ยวละห้าหกสอบหกสอบได้ปะ
ไปอยู่
หืม
ไปอยู่ มันเชื่อบ่ได้ดอกอันนั้นนะพายเพื่อเอาพายขึ้นอีก
มันหนักบ่
มันมีแก้งอันดิ
มันเมื่อยนะมันสิบวิดแกงเนาะ เป็นได้อีหล่ะ
เมื่อย
เมื่อยบ่ เมื่อยแห้งบ่
ธรรมดา
แต่ตัวเมื่อยแห้งๆกะคิด คิดเรื่องนึงไว้สิเศร้าเมื่อยทันทีเลย
คิดเรื่องหยัง
ตอนที่จกในติ๊บแล้วก็กินกับข้าวนะ เศร้าเมื่อยแล้วได้หันแซ่บแท้ จำนั่นก็แซ่บ แม่นบ่
แม่น
เมื่อยเด้มันเด้อคิดเห็นตอนจำแจวจำปลาเออเศร้าเมื่อย มอน เหลือสอบสุดท้ายมันบ่
แม่นจ้ะ
ไอเสียสละซะเด้อให้ตัวแบก
ได้ได้ได้
เหลือสอบหนึ่งทุกคนเอ้ย ก็เลยสิเสียสละให้เพิ่นแบกซะเพราะว่าเฮาดีต้นเพิ่นหั่นนะย่านเพิ่นอันบ่ได้ออกกำลังกายหั่นนะ ที่ต้นน้องแห้งก็เลยว่าเออสอบสุดท้ายให้น้องแบกซะเอาจังซั่นเนาะ เอาอันนี้มาแข้งบ้านเจ้าเอิ้นคือปลาแข้งที่อ้ายบ่
มาแห้ง
โอ้อันเดียวกัน เฮาแข้งตู้แห้ง
แม่น หมักแห้ง
มาแห้งไอ้สัตว์ กินกับเท่าก็แซ่บ
มีกับดักเผา
กินกับปนปลาก็แซ่บ
แม่น ต้มจำเจียว
กินกับผู้สาวแห้งแซ่บมากอันนี้ เอาอลีกินข้าวกับผู้สาวมันแซ่บดิ
ต้มจำเจียวแห้งแซ่บ
ต้มจำแจ่วก็แซ่บ
แม่น
ถ้ามีอันนี้เนาะเฮาวะมีแจ่วกับปูนาเนาะ
อืม
คือสิเข้ากันเนาะมอนเนาะ
แม่น
เบิ่งทุกคน มองไปทางหน้าเห็นบ่วิวภูเขานะ อย่างสวยสิมองเห็นธรรมชาติหมอกแบบปะปายนะหมอกแบบบ่เต็มภูเขานะสิมีสนซ้ายสนขวาและทั้งกลางนิดนึงนะ ได้บรรยากาศแบบชนบทเลยทุกคนเลย นี่แหละคือวิถีชนบทลาว อยากมาสัมผัสก็มาได้เด้อครับเด้อช่วงนี้นะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวเนาะใครอยากมาเบิ่งก็มาใครอยากมาเล่นก็มาเล่นเนาะ บรรยากาศคือเห็นนี่แหละสุดอะไร
เพราะอาสุทอเหอ มันลบมาไปจังเบอร์พร้อมกัน
หลังจากเขาเรือกระสอบหนึ่งเฮากับว่า ถ้าตัวอยากแบกกระสอบเขาตัวต้องพับอันนี้พร้อมเด้อเฮาว่าเพิ่นว่าเออเฮาสิแบกดอกว่าซั่นก็เลยพับอันนี้พร้อมแบกกระสอบเมื่อพร้อมเฮาก็สิทายเพิ่นเมื่อเบิ่งความแข็งแรงของเพิ่นเนาะบ่แม่นว่าเฮาเอาเปรียบเพิ่นเด้ทุกคนเด้ยเฮาอยากเห็นความแข็งแรงของเพิ่นแม่นบ่อีหล่าอ้ายบ่ได้เอาเปรียบเนาะ <laughs> เบิ่งเสียงหัวก็ฮู้แล้ว <laughs> มันว่า ตัวเอาเปรียบเฮาสุดแล้วว่าซั่น ใส่ตัวตัวสิเก็บตอนมันแก่
จะเอามือต้ม
มันพอกินละตีมันบ่แก่มันก็สิบ่มันบ่แม่นบ่
ต้มได้สะ สามีต้มได้สามี
สามีต้มได้มันมันแน่นอยู่ที่ทางในนะ
แน่น
อ่ะก็ก็สิบอกสิถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ให้มันแก่ก่อนนะเพราะว่า เพิ่นอาจสิเบิ่งจักกว่าเฮาเนาะว่าซำนี้มันต้มได้
แม่น
ถ้าแม่นเฮาเอาแบบบ่แก่ต้มมันสิแวบเนาะมันบ่แซ่บเนาะ
แม่นมันเป็นน้ำนมเด้
มักเดือยครับมันเป็นน้ำนมนะ
อันนี้มันเริ่มก้อนตัวเป็นน้ำนมแล้วมันเริ่มแข็ง
เริ่มแข็งแล้ว
แม่น
ถ้าพอเฮาต้มกะแขนเขาแขนเขากะได้กินอยู่กะสิบ่แซ่บเท่ามันแก่เนาะ
แม่น แม่น
แก่หลายก็บ่แซ่บแม่นบ่ อืม
แก่แล้วกันเฮาบ่มาเก็บมันก็ห้าว
มันห่าวก็เอาไปเป็นปลูกเป็นพันธุ์เนาะ
แม่นผัดมัน
แต่ว่าก็อยากกินน้ำแล้วเนาะ
แม่น
หมักเดือยแบบบ้านๆนี่มันสิหอมเด้อทุกคนเด้อ
หอมจะ
เวลาต้มกินน่ะมันสิหอมเลยเนาะ
แม่นหอม
อืมอืมอืม
เดี๋ยวต้มให้กินเมื่อไป
อืมอืมโดยโดยโดยโอเคเนาะโอเค
มาเดือยมือ
ข้าวนั้นทั้งเบิดนั่นได้จักสอบแล้วทั้งเบิดเลยนะ
สามห้า
สหาสอบ ก็ยังเหลืออยู่เนาะยังเหลืออยู่ไห้หนึ่งเนาะน้องเนาะ
แม่น
อืม
เหลืออยู่
นี่ยังเหลืออยู่ไห้หนึ่งกำลังสีสุกทุกคนเลยอันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอันนี้นะคือ สีหูดเอาคือว่าสีสีเกียวเอา
พูด
บักกว้างๆนี่ก็หูดเอาคือเก่า
<laughs> พูด
ปลาหูดเอาคือเก่าบ่ได้นี่นะ
แม่น
เอา สีจ้างบ่คือว่าสีหูดเอง
บอกบ่ได้คือกัน เบิ่งสภาพ
ถ้าว่าสิได้จ้างพุ่นแหละหลายน้องเอ้ย
แม่นคันมีเงินก็จ้างนั่นแหละ
เพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โหมันกว้างเหลือเกิน
แม่น
ถ้าหูดสองคนตัวแม่ลูกนี่เฮาว่ามือแตกแท้
แม่น
ยังเหลือหลายอยู่ทุกคนในเขาเพิ่นนะเพิ่นนะ ได้แล้วเศร้าหากระสอบย่างหน่อยมันได้บ่หลายก็ย่างหน่อยเฮาก็ได้ซื้อหน่อยเดือนเนาะ
แม่น
แต่เก่าซื้อเบิดปีแต่สมมุติเดือนนี้กินนะอาจจะได้ซื้อห้าหกเดือนจังซี่ก็ยังดีแห้งเฮาเนาะ
แม่นแม่น
โอ้เอ้าจังได๋ก็สู้ไปน้องเอ้ย
โดย
วิถีชีวิตเฮามันอยู่แบบนี้เนาะจำเป็นเนาะ
โดย
บ่ได้มีเงินค้ำนำก่อนคือเพิ่นเนาะถ้ามีเงินค้ำนำก่อนก็บ่ว่าแล้วเนาะนอนตีนซี่ขึ้นฟ้าสร้างกินพุ่นแล้วเนาะ <laughs> อันที่ตัวเก็บนี่เฮาถามแน่มอนเอ้ยเฮาอ้ายถ้าอ้ายงากายนี่อ้ายบ่เอาได้นี่มันคือหยัง
อันนี้ผักก้ม
ผักกลมผักกลมที่อยู่ในห้วยที่ตัวพาเฮาไปหาน่ะ
แม่น
ถ้าตัวมันเติบมันเติบประมาณนี้นะ
แม่น
อันนี้เฮาเฮ็ดหยังกินได้
ลวกจ้ำแจ่ว
ลวกจำแจ่วแกงใส่หยังได้บ่
แกงใส่ซีนก็ได้
อืมอันนี้เอ่ออยู่แถวนี่ผู้ไทยเพิ่นสิเอิ้นผักกลมเด้อทุกคนเด้อ
แม่น
ดอกมันก็สิประมาณนี้แหละถ้าไผจักว่าบ้านเฮามีก็ทักมาบอกได้เด้อทุกคนเด้อว่าผักกลมน่ะคือหยังบ้านเฮามีบ่แต่สำหรับอยู่หมู่บ้านเฮาน่ะบ่มี ถ้ามีเฮาอาจสิบ่เคยเห็นก็ได้แต่สำหรับเฮาบ่เคยกินเลย สิได้กินมื้อนี้แหละ
เฮาสิไปลวกให้เจ้าจ้ำแจ่ว
อืมลวกจำแจ่วน้องว่า
แซ่บ
พากันมาหาบักทั่วครับ หาบักทั่วได้หลายอยู่แต่หากบ่ได้หลาย ทุกคนมันสิว่าเอ้ายังได้หลายคือบ่ได้หลายก็บ่ได้แล้วได้ก็ยำไปนำ <laughs> มันก็เลยบ่ได้หลาย
เอาไปกินกับตำมักทั่ว
มอนเอ้ย ปีหน้าน่ะสิไปทางอยู่ไสอีหล่าเอ้ย
อู้ยังบ่ฮู้เลยไอ้
ยังบ่ทันได้บ่ทันวางแผนเนาะแม่เนาะ บ่ทันวางแผนว่าซั่น
ยังบ่ทันได้ขอนำเพิ่น
นี่อันนี้ผักกลมเบิดแม่นบ่เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งแหน่อันตัวที่มันเป็นดอกนะ นี่สิเป็นดอกแบบนี้เด้อทุกคนเด้อผักกลม
แม่น
โอ้เนาะเพิ่นก็สรรหากินคือกันเนาะอันนี้นะมันเกิดในมันเกิดในหัวในสวนถูกหม่องบ่ หรือว่ามีแต่แถวแถวในหัวสวนเจ้านี่
มีแต่แถวเป็นแบบไร่กับห้วย
ให้กับหวยถ้าแม่นอยู่ในธรรมดากับบ่มีเนาะในภูเขากับบ่มีเนาะ
ภูเขาก็มีไร่ก็มี
ให้นะมันเกิดเองมันบ่
แม่น
โอ้เอานี่เอา ผักกลมเด้อทุกคนเด้อเฮาก็บ่จักอะลีแหละ
ลวกจำเจียว
ลวกจำแจวว่าซั่น
อู้แซ่บยกโป้โลด
โอ้ยอีกแล้วอันนี้แม่นบ่นี่
บ่อันสิเป็นหญ้า
<laughs> เออสิได้กินหญ้าแล้วบ่ แต่คุมื้อนี่ก็กินแน่เลยแหละ พากันย่างเก็บบักทั่วมาทุกคนมาหอดมาเจอเขาเพิ่น งามงามเขาเหนียวได้แต่หักเม็ดไซคือเขาเจ้านี่เม็ดไซใส ปาดสูงถูเพียงข้อเฮาผีได้เกือบท่วมหัวเฮาได้นี่
หน่อยหนึ่ง
จนสิท่วมหัวไอ้มอนพุ่นน่ะเขาเพื่อมางามเพื่อมาสับแท้
ท่วมหัวเขาเด้ ท่วมหัวเขาเลย
อย่างคักเนาะภูมิใจได้เนาะนี่เนาะปลูกงามนี่เนาะน้องเนาะ
แม่น
ปีนึงก็ว่าง่ายว่าแต่ละปีเขามันสิบ่คือกันเนาะมอนเนาะ
อืม
แม่น
บางปีก็ขี้หลายเนาะแม่
แม่
เสียแห้งเปล่าก็มี โอ้อันนี้ก็แม่นแน่นี่แม่นบ่
แม่เด็ดเอาแล้ว
โอ้เริ่มแล้วเริ่มชินตาแล้ว <laughs> เนี่ยนึกว่าจักตอนเราเด็ดออกดีบ่ ทางทางไปพร้อมครับ เลาะหาบักทัวไปนำ
มึงเย็บเย็บต่อเลย เอาไปเย็บบ้าง
เอาตัวคือเป็นคนแน่นั่น อยู่บ่อยู่บอกให้อ้ายเหยียบต่อ
เบิ่งเย็บต่อ
อืมเหยียบต่อดูไอ้มันพะซั่นให้เฮาเหยียบต่อเฮาก็บ่เหยียบเลยโอ้ยเนาะ
เออหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ กินบ่แกงหน่อไม้ไอ้มัน
มึงแน่ทุกคนเลยน้องใหม่นะโอ้แต่งามอะหลีเอาเบิดเลยบ่นี่คือฮักเอาแต่ปลาย
ฮักฮักฮักเอาแต่ปลาย
ถามให้ยังไงได้หอมให้
นี่นะ เบิ่งทุกคน ฮักเอาแต่ปลายมันนะบ้องก็บ่เอา โอ้คักแท้เนาะ
ต้องจะเอาข้ามมันเลย
มันลายโพดเนาะแม่เนาะก็เลย
อืมลายเพิง
กินแต่ตัวมันแสบเนาะ
อืม
กินแต่ยอดมัน
กินแต่ยอดมันตัวบ่แสบก็บ่กิน ฮะ
พยายามขี้ให้ก็เอา ยามมันบ่มีหมอมัน
บัดยามบ่มีก็เอาคือเก่าหูยหลากสากอยู่กากสากอยู่พุ่นน่ะ
อืม
โอ้โธ่
ยามอึดเอา
โพดโพบักม่วงบักแตง ป๊าทุกคนมึงเนี่ยพุ่นเนาะ มาโฟนมาโพ่เธอหน่อไม้นะกากสากอยู่ หูย
เอาลุงน้อยก่อนแล้วผมไปแกงของแก
เขาจัดการก็เด้อบัดนี้เอาก็เด้อบัดนี้ฮักก็เด้อทุกคนเด้อ ฮักซอยน้องก่อนบัดนี้หลายโพดแหละ
มันหักบ่ไว้
อืมพุ่นนะมันฮักบ่ไหวฮักซอยมันก่อน นี่ นี่ทุกคนนี่
หักเบิ้งได้มาในเบิ้งมันบาดมือเลย
เออมึง
อู้ย
เบิ้งมันบาดมือได้หักก็เป็นเด้
อู้ยบ่ต้องห่วงน้อง
อ้าย
ประเภทหน่อไม้นี่โอ้ย อ้ายก็บ่หยอกคือกันแหละ หากินหาอยากตะกี้
แค่นั้นก็ได้ผู้ก่อรู้ไหมเดี๋ยวนี้บ่ลูกบ่
หลายคือกันแม่แต่เดี๋ยวนี้เป็นสวนมันไปแล้ว
ปลูกเอาว่ะ
บางคนเขาก็เก็บไว้กิน
ออกธรรมชาติเนาะ
บางคนเขาก็เก็บไว้อนุรักษ์ไว้
เออแม่นแหละ
เอาไว้กินแต่สวนไผสวนมันได้แม่บัดนี้
เออ
เขาของกันบ่ได้เด้ปรับไหมเด้
แม่นแหละ
บัดว่าอันคือกี่ที่แท้เขาก็สิบอกขึ้นมาสวนตัวตัวคือบ่จงไว้ได้บัดนี้
เออเขาตอบ
ตัวคือมากินของเฮาเพิ่นว่า
เขาตอบ
แม่นความเขาได้
เออ
ของเฮาบัดทางเฮ็ดสวนเบิดบัดมากินน้ำสวนหมู่จังซี่นะ
เขาให้นะ
เขาให้
หมูก็บ่ให้กินนะ
แม่นความเขาอยู่
มึงแน่พุ่นนะ กองเอเหล่อยู่ มีแต่หน่อไม้ มาเบิ่งดูมันมาเบิ่งดูอีหละ ในมือเจ้าน่ะฮักเขาเดียวคือมันได้หลายแท้อะนะ ฮาโถสับอลีทุกคนเดี๋ยวย่ามคักมึงเนี่ยหน่อไม้เพื่อมาคักแต่อันนี้ เนี่ยพุ่นนะหน่อไม้ไล่แบบ มันหวานเลยได้แบบนี้
นะเขาชอบมัน
โอ้แม่สิสอมได้ป่ะนี่ สอมหน่อไม้ โอ้เครือของค้าไปบ่ได้
ไปทางนั้นเลยนะ
โอ้ลุยผุ่นบ่แม่
อืม
มาทางผีเลยพะสับ นี่ มันก็บ่หกบันไดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ลืมถามมอน ไอ้ที่ตัวทางน่ะแบบนี้นะบ่
แบบนี้แหละ
แบบนี้บุกไปเลย
โอ้โหทางเฮ็ดเขาให้น่ะไหน
เออเจ้าแม่
แม่น
โอ้โกย
ทางแบบนี้แหละทางพันพัน
มือหนึ่งได้ที่น้อยมือหนึ่งได้ที่น้อยเดี๋ยวลูกมาได้
บัดนี้ เอาลูกเอาหลานมานั่งเกลือยุ่งพร้อมบ่
อย่างนั้นมีได้ยุ่งเลย
มันมียุง
โอ้ยุ่งบ่มี
เออ เขาอยู่สบาย
อืมเขาอยู่สบายเพราะว่า
ป้าดงกับมันเฮ่อมันห้าวมันแดดได้มันหนาวได้หรือ
มันแดดมันหนาวอากาศมันเย็นยุ่งกับบ่มาใกล้
บ่
มึงเนี่ยทุกคนมาใหม่นะ นี่เลยฮักเอาแบบนี้เลย บ่ต้องคิดหยังหลาย นี่ นี่นี่นี่ ฮักปัวฮักปัวโลด อืม
หมดได้หรือไอ้หมดงามนะ
นี่ นี่
เอาแบบ
โอ้ แบบนี้เป็นแต่ภาพผู้สาวมาหาหน่อใหม่เฮ็ดหน่อใหม่ทุ่งแท้
อืมอื่นที่ค่อยมาเอาหรือ
คักแกมึงแนบนะ อู้
มันไม่ได้บีลาเลยลูกเอ้ย
นอนไม่ไล่ครับไม่ได้
คันคุณหมอนนี่แหละค่อยบ่ได้ไปใช้ อยากไปผู้เดียว ตะลาน
แมนแมนแมน อยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นน่ะบ่อึดแต่แนวกินทุกคนเด้บางแนวเพิ่นน่ะย่างเลาะเล่นกะ
แซ่บ
หน่อไม้ก็ฮักเอาแบบนี้ ฮักเอาแต่ปลายมันนี่โอ้ยเนาะ บ่องมันก็ได้หม้อหนึงพุ่นแหละ โอ้ สับคักเนาะ เลาะข้างหัวข้างสวนแม่แล้วทางทางไป หาเลาะเก็บมักถั่ว เก็บผักกลม
เนื้อลวกน้ำเจียว
เมื่อลวกจำแจวว่าซั่น บ่าวแกงหน่อไม้แล้วเฮาสายาใหม่แหละ
เจ้านะ
อืมไปทางใดก็แกงแต่หน่อไม้ ย่างเลาะป่าเลาะไปเลาะมาเห็นแนวกินแล้วว่าซั่น เห็นแนวกินผู้เฒ่าแล้วว่าซั่น จัดการล่ะครับนะ
จัดการ
เอาเมื่อกับไป ซับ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 ยำใส่กับหมากแล้วบัดนี้ แนวกิน
มากนี่
หมากเมา
บ่แม่น
มาไง
ส้ม
หมักส้มซื้อมันซื้อหมักส้ม
มันจะเอื้อนมา
โหหมักเมา
บ่แม่น
หมักเมา หมักเมาทุกคนหมักเมาเด้อ หมักเมา ตากบ
บอกบ่แม่น ทางบ้านเขาห้องแบบมัน
หมักเมา หมักเมาตากบตะเกียด
ห้องแบบมันนั่นเนาะ
อ่า ไป สมแท้
ย่างอ้ออ้อให้